สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมได้เซตค่าของเกมใน FIFA ยี่สิบสอง สำหรับมือถือนะครับ เป็นการแข่งกันระหว่างทีม โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส กับ คาวาซากิ ฟอนตาเล่ นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ไอตัวที่เป็น controller ก่อนเดี๋ยวผมได้เซตค่าต่างๆ รวมทั้งมุมกล้องแล้วก็สภาพอากาศ เราจะไปเล่นกันตอน สองทุ่มนะครับ ปกติจะเล่นตอนกลางวัน เออ ลืมบอกไปอีกข้อหนึ่ง สำหรับปุ่มนะสามารถมี sensitivity
Real excitement and anticipation here.
เหมือนกับ control นะ ครับอย่างเรา
A cup final about to be decided.
กด ปุ่ม A
Who will hold the trophy aloft?
มันก็จะมี คลื่นสั่น สั่นสะเทือน
Stay with us. We'll have all the action for you live right here on E A T V.
ตามปุ่มที่เรา กดนะครับ มาแล้วมาแล้ว เออ อันนี้เป็นมุมกล้องใหม่ ทีม โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส โอ้โห สนาม นี่
Well, after plenty of pre-match anticipation, the wait is finally over.
โยโกฮาม่าเอฟ มาริ นอสเจอกับ
My name is Derek Ray.
คา วาซากิ ฟอน ตาเล่
I'm joined by Stuart Robson in the commentary box, and we're just seconds away from kickoff in what promises to be a spectacular final.
เลเว่นครับ ครับ
It's Yokohama F.
ผู้ ประกาศคนเดิมเดเร็ก
Marinos, and they take on Kawasaki Frontale.
ภาษา อังกฤษนะครับ
Well, it's been a long journey for both these teams, Derek.
ภาคภาษาอังกฤษชัดมาก เลยครับภาพ
It's not been easy, but these players are ninety minutes away from making history for themselves.
ดูซิว่ามีโกอุ้มหรือ เปล่านะครับ
No doubt both managers will have set out their game plans and made sure every player knows exactly what their roles are.
ธีร ธรบุญมา ทันนะครับ นัก เล่น ฟุตบอลทีมชาติไทยนะ ครับ
What a game we have in store for us.
This is how the starting lineup looks today.
Well, in this shape, if their wide players stay high up the pitch and get enough of the ball, it's a very attacking lineup. But if they drop too deep, they will then leave the centre forward isolated, and it could be difficult for them.
มาคอสจูเนียร์ เมียดะ เอลเบอร์ อะไรนี่ ซีล่า ผู้เล่นจับไม้จับมือกันนะครับ นี่ ผมชอบมุมกล้องนะ ครับ
This is what they'll be up against today.
คือทุกๆ อาทิตย์นะเขาจะ เหมือน กับอัปเกรด
Well, it's a four three three formation with a centre forward and two wingers.
มุมกล้องอัปเกรด
So it's important that the midfield players give support to the striker whenever the ball goes wide.
สถานการณ์ขึ้นมา ให้มันดูน่าสนใจ
They can't allow him to be isolated.
อันนี้คือเกมมือถือแอป Stadia นะครับ จากที่ใช้กล้องตาปลาไปมันรู้สึกมัน <laughs> กลมๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้กล้อง iPhone นะครับ กล้อง iPhone ก็จะตรงดีนะครับ ไม่ต้องไปปรับ ก็จะมีเอียงๆนิดหน่อย มีคนบอกว่าดูในทริคนะครับ เตะจากอันนี้เลยได้ไหม ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะ ได้
And now they get the ball rolling.
Get the ball rolling อ่า ออก อาจจะเป็นการจับครั้งสุดท้าย ครับ เออ
Good tackle. Iwata.
อิวาตะ
Thiago Martins.
เดียโกมาทิน
Bunmatan.
บุญมาทาน โกอุ้มได้จับบอลแล้วเว้ย ส่งไปให้โกบุญมาทัน อย่า อย่าเตะเข้า โกประตูตัวเองล่ะ
Goalkeeper has it. Thiago Martins.
หลังจากเจอ professional level เข้าไปเนี่ย
Marcos Junior
โอ้โห ถึงกับกระอักนะครับ คือ
Bunmatan.
เล่นไปเล่นไป ครึ่งแรกโดนไปสี่ตุงอะไรอย่างเงี้ย
And space to exploit, maybe.
โอ้โห อันนี้น่าจะเซตค่าไปที่ธรรมดานะครับ
Daizen Maeda. And a chance to whip it in here. Showing a real will to win the ball.
ลงมา ครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับโหมดง่ายขึ้น
Leandro Damiao. The attack continues. They're making considerable progress. And crossed in there. Well, the danger is still there.
เตะออกไปก่อน โอ้
Real chance. Oh, there's the goal! There's the opener! How about that?
หนึ่งศูนย์ เป็นการเซตบอลไปใกล้ๆนะครับ แทงเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ยิงประตูเข้าไปแล้ว หนึ่งศูนย์
Well, here's the replay and confirmation that he did get a touch on the ball.
ดูที่ว่า เซตบอล อ่าใกล้ๆเข้าไป
Unfortunately, it wasn't enough to prevent the goal.
ปุ๊บ โอ้ โหเปิดบอล เปิดเนื้อที่ให้เขาเลย ง่ายๆ อ่า เลียนโด เดเมียน ครับ เดี๋ยวไปเซตค่าไปที่ยากก่อน เซตไปง่ายเกินไปมัน มันเหมือนมันไม่ค่อยถูกใจนะครับ โปร ทำไมไม่มีความยากง่าย ทำไมไม่มีความยากง่ายของ เออ แปลกดี อ่า เล่นต่อ เล่นต่อ ว่าจะไปเซตความยาก
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? Well, the referee wasn't going to let that go.
ฟาว ล์ อ่า เราได้เตะลูกฟาวล์นะครับ <coughs> ใกล้ๆกับกรอบ โอเค เราจะเหมือนกับโยนจังหวะเดียวหรือสองจังหวะดี ตัดสินใจไม่ถูก อ่า switch receiver change camera switch receiver เอาคนไหนที่จะเป็นคนคอยโม เอาคนนี้มา โอเค adjust start position ตัว R โม
This could square the game.
เอ้
Oh, a goal it is!
ย
The equaliser in this final.
โอ้โห โอเค
What next in the drama?
โอ้โห ในที่สุดก็ทำประตูสำเร็จแล้ว หลังจากตีนบอดไปประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับ ในที่สุดก็ยิงประตูคู่ต่อสู้ได้แล้วเว้ยวันนี้ โอ้โห
Well, here it is again, and that's the perfect volley, isn't it?
สุดยอดจริงๆ เลย
He strikes it so well.
ครับ ส่งมา ปุ๊บแตะ
What an excellent finish.
หนึ่งจังหวะแล้วก็นี่ เข้าเลย เบอร์สามสิบแปดโดนไหลนิดนึง นี่ภาพนี้สวยมาก โอ้โห ดีใจสุดๆเลยนะครับ ทำประตูได้วันนี้ โอ้โห หลังจากตีนบอดไปหลายอาทิตย์
So in business once more on the back of that very important equaliser.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตั้งใจเล่นเว้ย ตั้งใจเล่น
one one.
Leandro Damiao. Yasuto Wakizaka. Moving into the advanced position.
เออ โอเค
And the last touch off the defender, so a corner coming up.
เตะออกไป เอง เตะออกไปเองไหม ดูซิว่าโดนใครหรือเปล่า ไม่น่าจะโดนนะ หรือว่าลูกเตะมุม ไม่ค่อยแน่ใจ เตะมุม เฮ้ยวิ่ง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  กูว่าแล้ว
Take it short.
ไม่รู้มันทำไมนะ
Very alert defending to put a stop to the chance.
เอ้ย
Making sure it didn't get past him.
เออ
And the verdict of the officials is offside.
Well, he just gets caught ball watching here.
ออฟเอ๊ยยังไงยังไง เดี๋ยว ดูซิเขาบอกออฟไซด์
Needs to be more alive. Work harder to keep onside and be ready for the chance.
นิดนึง ครึ่งหลาหรือว่าหนึ่งหลานี่แหละครับ มามามาเตะไปไกลๆเลย อ่าฮะถ่วงเวลาไว้อ่าฮะเราสไตล์อาเซียนเราต้องถ่วงเวลา เอ้ย อย่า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 
Ienaga
อย่า อย่า อย่า
gives it a go.
อย่าโอเค
And it goes down as a missed opportunity from there.
Miss opportunity แต่ออกไปเอง อ่าฮะเคาะดินก่อน เราจะเตะจาก อ่าเป็นการเตะจากประตูไปเลย ไปไกลๆ
Can he put them in front?
อ๋อ
Oh no, he's missed the opportunity. And they remain level.
Well, he just lacked composure there, didn't he?
Remain level
They should be ahead now.
แปลว่ายังเสมอกันอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเข้าเมื่อกี้ก็ไม่ remain level ละ โอ้โหแอนิเมชัน อาทิตย์นี้ทำแอนิเมชันได้ดีมาก เราเตะไปไกลๆเลย โอ้ย โอ้ย โหม่งไปแต่ไม่ไกลพอ
It's opening up for them.
อ่า เออ
And it's still on for him. Oh, terrific save from the keeper.
Well, that's just a wonderful save. How did he stop that?
คนนี้ทำเหมือนมากเบอร์สี่สิบเอ็ด ดีนะที่โกออกมาปิดประตูไว้ได้ ไม่งั้นเราโดนไปหนึ่งตุง อือฮึ เฮ้ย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 
And over it comes.
กดบี กดบี เออ ออก เป็นลูกทุ่ม
They got the touch on the ball. A throw in now.
แล้ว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 วิ่งมาเก็บ วิ่ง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  เออ
Options in the centre. Wonderful chance.
โอ้
Terrific save.
โห มุมนี้ โอ้โห ไฮไลท์ ระยะเผาขน เกือบแสกหน้านะครับ
Can he deliver it with accuracy? Well, no end product.
อ๋อ แต่มุมอีกแล้ว
Corner again.
เราต้องแบบวิ่งไปปิดมุมนะครับ เพราะว่าเผลอไม่ได้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะวิ่งเข้าไปเก็บบอลใกล้ๆ เผลอไม่ได้ เร็วมาก เออ วิ่งไปเก็บ
Over it comes.
ออกไปเออ
He succeeds in clearing it.
โอ้
Fruitful looking attack. He's got to clatter it away.
ออกไปก่อน ออกไปก่อน เออ
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Is this a free kick? เป็นแฮนด์บอลหรือเปล่าครับ โอ้
And a strong tackle.
strong tackle แย่งลูกออกจากตีนเลย เฮ้ยปิดไว้
Leandro Damiao. There to take it away.
เออ ดี ดีมาก โอ้โห ออกมา ออกมา
Wakizaka. Oh, what a perfect ball now. How about this? Real chance.
โว
Oh, great block.
้
And he knocked it over the touchline, so it will be a throw-in here. Space and time for the cross.
เออ
Magnificent challenge to win it back.
เดี๋ยวมันแย่ง เดี๋ยวมันแย่ง
And the counter-attack is on. Options available.
โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้
But nothing comes of it.
ย วิ่งไม่ทัน
Good defending it was.
เออเหรอ ทันไหม โอเค ออก
So a throw in here.
โอ้โห มันมากเลยเว้ย มุมกล้องดีครับวันนี้ผมเซตกล้องได้แค่ใช้ได้ ผมชอบแบบมองได้เห็นรายละเอียดได้ดี แล้วไม่ใกล้เกินไป
Leandro Damiao.
ไม่ไกลเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเซตโอ้โห
Wakizaka.
มาเร็วมาก
Looking for that final pass.
เฮ้ย มาเร็วมากเลยมาเร็ว
Looking for the goal that would put them ahead.
โอ้โอ้
Oh, a goal
ยโด น
to give them the lead.
ปิด ไม่ทัน
And look at the celebrations.
โอ้โห เมื่อกี้ปิดมุมไม่ทัน
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
โอ้โห
But there's still plenty to do from here. He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
เสียดาย จังเลย ไม่ สามารถที่จะ
It's a great strike.
ปิดลูกสวยมากนะครับ อือหือ มองดู ได้แต่มองนะครับ ทำอะไรไม่ทัน เบอร์เก้าอีกแล้ว โอ้โห จะทำแฮตทริกหรือเปล่าวันนี้ ชักจะหวั่นใจแล้วว่าจะโดนไปสี่ตุงหรือ เปล่า
So on with the match. two one is the scoreline.
ชักจะหวั่นใจแล้ว
What's going to happen next?
What gonna happen next เหรอไม่รู้เหมือนกันเล่นไป
And the referee has decided to add on three additional minutes.
ก่อนแล้วค่อยว่า กัน เฮ้ย โอ
Well, just couldn't keep the ball.
้ เริ่มโดนโหแล้วเว้ย เริ่มโดนโหแล้วเว้ย
Leandro Damiao.
เริ่มโดนโหแล้วเว้ย
He has time to play it over.
โอ้
Opportunity
<laughs>
and a goal! I'll tell you what, they're going to be very hard to catch now.
โอ้ ยง่ายๆ บ้าไปแล้ว วิ่ง เข้าโกตัวเอง
Name on the trophy, maybe.
โอ้โห โอ้โห แอนิเมชันนี่ไหลลื่นเลยครับ
Well, here's the replay, and I have to say, the keeper's got his angles all wrong there.
บ้าไป แล้ววิ่งเข้าไป ในโกตัวเอง ความผิด เราเอง
That's a poor piece of goalkeeping.
โอ้สวยมากเลยครับภาพแอนิเมชันเบอร์คนไหนยิงดีนะไม่ใช่แฮตทริก อายเขาตายวันนี้ โอ้โห หมดเวลา
And so it is, the first half story has been written.
โอ้โห ไวไวไว อี เอ Sport อืมตรงนี้มันเหมือนกับออกอากาศสดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครเข้ามาดูได้เลย เหมือนเหมือนกับว่าเป็น community ของ Stadia นะครับ
And now they get the ball rolling.
เป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะพยายามตั้งโกให้ตรงๆ จะได้เห็นความสวยงาม
Real chance.
โอ้โห
Oh, there's the goal!
พยายามจะสกัด ได้อยู่
There's the opener! How about that?
แต่มันลูกมันแรงไปนะครับ ไม่สามารถที่จะสกัดบอลได้ ในนาทีที่
This could square the game.
อะไรเนี่ยสิบหกหรอ อ๋อ ลูกนี้สวย เรามา ตีตื้นเป็นหนึ่งหนึ่ง
Oh, a goal it is! The equaliser in this final. What next in the drama?
Equalizer แปลว่าตีเสมอนะครับ Equalizer เฮ้ย ก็ยังโอเคอยู่ได้หนึ่งลูกวันนี้ พัด โอ้โห
The last touch off the defender, so a corner coming up. And it goes down as a missed opportunity from there.
สตั๊บ ภาพไว้ ให้เห็นความสวยงามของผู้เล่น
Oh no, he's missed the opportunity! And they remain level.
เอาไปทำเป็นนะนี่
Well, he just lacked composure there, didn't he?
YouTube นะ ครับ
They should be ahead now.
And it's still on for him. Oh, terrific save from the keeper.
มุมนี้ เท่มากมุมนี้
Well, that's just a wonderful save.
ปิดมุมได้ดีมาก
How did he stop that?
Wakizaka. Looking for that final pass.
ครับ เป็นยังไงมั่งครับ แล้วก็หลังจากหมดครึ่งแรกเราก็จะเห็นว่าการสถิติอะไรต่างๆ มีสถิติเราก็สามารถที่จะ สามสิบสอง กับ หกสิบแปด โอ้โห ทีมเรากากมากๆ โอ้โห ฝีมือยังไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย เล่นมาเป็นเดือนๆ การยิง ห้าสิบ กับ สี่สิบห้า ยิงแค่ลูกเดียวมันก็ ห้าสิบ เนาะ Passing โอ้โห สถิติมันออกมาดีมากเลยครับ Defending โอ้โห Even สามหนึ่ง มาอิดะ อ๋อ มาอิดะเป็นคนทำประตู อ๋อ โอเค เป็นไงครับเพื่อนๆ เกม FIFA22 นะครับ เราไป อ่ะ ครึ่งหลัง หรือครึ่งหลัง
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
ให้เวลาอีก นิดหนึ่ง ให้เวลา อีกนิดหนึ่ง ให้เวลาอีกนิดหนึ่ง คราวนี้พยายามจะ เออวิ่งวิ่งหน่อย
Ienaga.
เออ
Yasuto Wakizaka.
วิ่งวิ่งหน่อย วิ่งวิ่งหน่อย วิ่งวิ่งหน่อย
And now Damiao.
โอเค ขอ ขอบคุณนะครับเข้ามารับชมพบกันใหม่นะ
Well, credit to him for trying it.
ครับ สวัสดีครับ
Didn't miss by much.
ลูกบอลเหรอ อ๋อ